สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำน้องเฮงเฮงกันนะคะ คือตุ๊กตาหัวหญ้าค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อึ๊บ โอ้มีขี้ผงด้วยนะคะ ยังไงน้อง น้องมีขี้ผงด้วยนะคะ นี่ มีหางกุดๆด้วยจ้ะ นี่ค่ะ สวัสดี ฉันคือน้องเฮงเฮง เอาน้องแช่น้ำนะคะ อึ๊บแล้วใส่น้องเลยอาบน้ำให้น้องนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องก็จะโตเอง ที่หมดเลยนะคะ ที่น้องเลย นี่ เราต้องจุ่มน้องนะคะ นี่ ดูน้องสิค่ะ มีผีเสื้อด้วย เราต้องมาสามถึงห้าชั่วโมงนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าน้อง จะโตหรือเปล่าคะ น้องจมูกแดง ได้นะคะตุ๊กตาหัวหญ้าชมพู สวยไหมคะ อันนี้คือขั้นการทำถ้าใครตุ๊กตาหัวหญ้า ก็ก็ดูที่ YouTube ช่อง Hi ChomPoo ถ้าใครมีตุ๊กตาหัวหญ้าปูเลยทำตามเราได้นะคะ ตาหัวหญ้าค่ะดูได้แล้วค่ะ ก็ subscribe ให้ช่องชมพูด้วยนะคะ บ๊ายบาย